โอ้ยกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I'mJay นะครับผม ก็วันนี้เราจะไปขี่รถเล่นตัดใหม่กันเหมือนเดิม นะครับ เป็นอะไรกันตัดใหม่กันไม่รู้ อ่า วันนี้ก็จะเดินทางนะครับ เดินทางไป เส้นตัดใหม่ อ่า โอเค ก็สภาพรถก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ผมบอกว่าฝนมันตกอะแหละ มันเน่านะ <laughs> ตอนนี้ก็วอร์มเครื่องก่อน มันห้าสิบเจ็ดอยู่เลย น้ำมันก็จะหมด ตอนนี้กลัวอย่างเดียว กลัว มันสองหมื่นกว่าโลแล้วไม่อยากให้มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตอนนี้เพราะว่าแบบ รู้สึกว่ามัน ยังไม่พร้อมจ่ายนะ โอ้ยสาวสาวสาวๆมอง <laughs> มีการทดสอบหนึ่งอยากทำนะ ก็คือ ทดสอบเอ่อตัวหมวกนะ ว่าแบบ ใส่ ใส่แผ่นปิดใต้คางกับไม่ใส่เนี่ย มีความแตกต่างอะไรกันเยอะมากน้อยแค่ไหน อืมแต่นี้ก็ผมก็ถอดแผ่นติดใต้คางออกแล้ว แต่รู้สึกว่าเสียงมัน เสียงมันไม่เงียบนะ เสียงมันดูโล่งขึ้นเยอะเลย เออ รู้สึกว่ามันพอมัน ไอแผ่นใต้คางอะนะ พอมันเอาออกแล้วเสียงมันโฟขึ้นเยอะเลย เสียงมันโฟขึ้นเยอะมาก โอ้เชี่ย รถโคตรเยอะ โห ตายแล้วกู ครับออกขวานะครับ ขอโทษทีครับ มือมันอยู่กับคันเร่ง มันยกบอกไม่ได้หรอก ยกบอกไม่ได้ อ๋อ เสียงรถคันหน้า เสียงอิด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  เรียกว่าเสียงรถตัวเอง โอ้โห อย่าอย่าอย่าช่วงนี้อย่าเป็นไรนะลูก จริงๆก่อนออกจากบ้านมันต้อง test เบรก test นู่น test นี่ก่อน อืม น้ำมันโชว์อะ เชี่ยขับโหมด standard เดี๋ยว What the fuck <laughs> ไอ้เหี้ย โอเค โอเค ทำไมมันวันนี้มันคันเร่งมันคุมแปลกๆวะ ว้ายลื่น ไม่ปกติผมรู้สึกว่า ผมไม่ขับรถแบบ เดินคันเร่งแบบนี้ไง อย่างน้อยก็ลมเข้าตรงปากแล้ววะ ชัดเลยตรงปากเนี่ย โอ้ยเหี้ย ลมเข้าตรงปากโคตรชัดอ่ะ โอเค มันอาจจะเหมาะแหละ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ติดกล้องไม่ติดไมค์แบบเนี้ย แต่มันจะไม่เหมาะตรงที่ว่า เมื่อพอมันเป็นไมค์ใช่ไหม พอมันเป็นไมค์แบบเนี้ย ลมมันเข้าไปกระทบไมค์แล้วลมเสียงลมมันดังมาก แต่พอมันมีแผ่นปิดใต้คางเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าไอหมวก ไอ ดี ไอ ดี เอฟ อาร์ ที Pro อะ เสียงลมมันน้อยนะครับ เสียงลมมันเข้าข้างหน้า ตรงหูเนี่ยค่อนข้างน้อย แต่พอถอดออกแล้ว โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห เหี้ยเสียงลม อันนี้ปิดนะ อันนี้ปิดคือไม่มีเสียงลมเลยนะ เออ อันนี้ปิดอยู่ <laughs> ไม่มีลมเข้าไมค์เลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะ มันติดอะไรเนี่ย โอ้โห เฮียติดโคตรยาวเลย โอ้โห พี่สาว พี่สาวครับ โอ้ ตูตู โอ้โอ้โอ้ ทำไมเหมือนฝนจะตกเลยวะ โอ้โอ้ ดีโค้งประจำเราเลยนี่อันนี้แต่ทำไมรถฝั่งนู้นมันติดจังวะ โค้งประจำเราเลย โค้งที่เราชอบ แซงลายนอกได้ไหม ขออนุญาตแซงลายนอกนะครับผม คือ แซงลายนอกไปเลยลีนเข้าใน ไป ไม่ได้ทันได้กลางขาหรอกเพราะว่าแม่งหวาดเสียวชิบหายเลยเมื่อกี้ วันนี้ได้ผลการทดลองที่ดีมากเลยนะครับ เรื่องแผ่นปิดใต้คาง สรุปมันมีผลเวลาเราใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะจริงๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือลมหวนเข้านะครับ แต่ถามว่าลมมันหวนเข้าส่วนไหนของใบหน้าเรานะครับ มันหวนเข้าตรงบริเวณจมูกกับปากซะมากกว่า ซึ่งไอ้พวกหมวกที่มันเป็นแบบว่า หมวกรถ racing เนี่ย อ่าอันนี้ผมปิดใต้คางนะ อันนี้ผมปิดใต้คางนะ ไอ้พวกหมวกรถ racing เนี่ย เวลาที่มันต้องการใช้ความเร็วที่ค่อนข้างสูงอะเนาะ อืม มันใช้ความเร็วที่ค่อนข้างสูง มันจะต้องไม่มีลมหวนเข้ามานะครับ แต่ผมสังเกตอีกคนหนึ่งคือนักแข่งอย่างฟาบิโอ กัวตาราโรเนี่ยทำไมเขาถึงถอดอ่าแผ่นปิดใต้คางออกนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ผมลองทดสอบดูในวันนี้ก็คือ มันเกิดจากอ่าการระบายอากาศของหมวกที่ไม่ดีนะครับ ฟาบิโอก็เลยอาจจะดึงออกนะครับ ซึ่งสกอร์เปียนมันดึงออกได้นะครับ ตรงแผ่นใต้คาง เนี่ย พอผมถอดออกปุ๊บ โอเค โอเค เข้าใจ get แล้ว มันหายใจสะดวก มันหายใจง่ายมากเลย พวกหมวกรถ racing แบบสปอร์ตอะหมวกสายสนามอะเออ เข้าใจแล้วว่ามันเป็น feel อย่างงี้ อ่ะ อันนี้ผมเอา เอามือออกนะครับ เอามือออกแล้ว เนี่ย ลมมันก็จะชัดเจนมาก เข้าจมูกเข้าอะไร คือสังเกตจากไมค์ก็ได้นะ ผมตะโกนพูดแล้วนะตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าเสียงมันดังไม่ดังมากเท่าไหร่ แต่สังเกตจากไมค์ก็คือรู้เลยนะครับว่าลมมันเข้าเยอะมาก เอ่อ ไมค์ตัวนี้ก็เก็บเสียงได้ในระดับหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดโดนลมแรงๆเนี่ย ไมค์มันเสียงมันจะแตกไหมโอ้บรรยากาศโคตรดีแมลงเต็มหมวกแล้วตอนเนี้ยโอ้เสียงลมโคตรชัดอ่ะก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามผมมานะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะมีพวกงานหมวกกันน็อกงานอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันแบบว่าผมอาจจะไม่ได้ทำเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะทำรถร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อนนะครับ พยายามสร้างให้มันหลากหลาย contact มันจะได้มากขึ้นนะครับ ทุกคนจะได้ดูอะไรที่มันแตกต่างหลายสไตล์มากขึ้น ก็ดีนะ รู้สึกดี ตอนนี้แมลงเต็มน่าจะเต็มหมวกแล้ว อีกนิดนึงก็น่าจะเต็มกล้องนะครับ ถ้าเห็นอะไรดำๆติดหน้ากล้องก็นั่นแหละครับ มีแมลง เดี๋ยวทักไว้ก่อนมันจะได้ไม่ติด โอ้โหทำถนนใหม่โคตรเยอะเลยว่ะ มันมืดมองไม่เห็น เฮ้ยมันโล่งดีจังวะ มันทำใหม่หมดเลยนี่หว่า ไปแล้ว ไปโค้งขวา โอ้ยเหี้ยดิน What the fuck ดินไอ้เหี้ย เงี้ยเกือบคว่ำเมื่อกี้ดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยระวังดินนะน่ะ ไม่โดดโดดไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยโดดไม่ขึ้นก็ทาเลย เจ็ดเค ไอ ดี เอฟ อาร์ ที Pro วิ่งร้อยสี่สิบโคตรนิ่งอ่ะ โอ้ โห ไปต่อ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับก็วันนี้พามาขี่รถเล่นอีกแล้วครับชิวๆครับผม <laughs> สบายสบายอ่าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับใครดูจนจบเม้นเม้นหน่อยนะครับเหงามากไม่มีใครให้ตอบคอมเมนต์กลับเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ